จากคำถามนี้คะที่ว่าปีชงคืออะไรหมายความว่าอย่างไรนะคะ และมันร้ายแรงขนาดไหน ทำไมถึงต้องมีการไหว้แก้ปีชงนะคะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ สำหรับปีชงนะคะ หมายความว่า คำว่าชงเนี้ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณของจีนแล้วนะคะ ที่ว่ากันทั้งหมดนี้คือเป็นศาสตร์ของจีนทั้งหมดนะ คำว่าชงเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณของจีนแล้วนะคะ จักรพรรดิก็จะดูแม้กระทั่งฤกษ์ของการออกรบนะ นั่นหมายความว่าชงเนี่ยคือการ ไม่ดีนั่นเองนะคะ หมายความว่าปีนักษัตรหนึ่งกับปีนักษัตรอีกอีกอันนึงเนี่ยเป็นคู่นักษัตรกันที่ไม่ถูกกัน นั่นเรียกว่าปีชง เช่น ปีนี้เป็นปีฉลูทองนะคะ ก็จะไม่ถูกกับปีมะแมก็คือชงกันไม่ถูกกันนั่นเอง หรือปีวอกก็จะไม่ถูกกับปีเสือนะคะ แบบนี้นะคะก็จะเป็นคู่ของปีนักษัตรที่ชงกัน ตามโบราณจีนก็จะมีการดูฤกษ์งามยามดี หรือแม้กระทั่งการที่จะเลือกคหบดี หรือเลือกทหารเข้ามานะคะ ก็จะใช้ศาสตร์นี้ในการที่จะคัดเลือกด้วยนอกจากฝีมือแล้วนะคะ จึงสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ และการไหว้แก้ปีชงนั้นหมายความว่า จะช่วยทำให้อย่างปีนี้เป็นปีฉลูทองใช่ไหมคะ เขาเป็นใหญ่กว่าปีมะแม เพราะฉะนั้นนะคะ ปีมะแมจึงต้องมีการไหว้แก้ปีชงเพื่อให้ดวงของตัวเองนั้นดี จากร้ายกลายเป็นดี หรือจากดีก็อาจจะดีขึ้นขึ้นไปอีกก็เป็นได้นะคะ จากหนักกลายเป็นเบา จากเบาอาจจะเป็นไม่มีไปเลยก็เป็นได้เช่นกันนะคะ หรือถ้าปีไหนที่มันวนไปที่ปีมะแมปีที่ชงที่อยู่ข้างล่างก็คือปีฉลู อันนั้นปีฉลูก็ต้องแก้ปีชง มันก็จะวนไป ครบทั้ง สิบสอง นักษัตรนั่นเองนะคะ ค่ะ งั้นวันนี้นะคะก็จะมาดูว่าและอะไรเป็นการไหว้แก้ปีชงนะคะ อย่างที่เคยโพสต์ไปแล้วนะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกรายละเอียดทั้งหมด อันนี้เป็นกระดาษไหว้แก้ปีชงนะคะ กระดาษไหว้นี้ข้างในนี่ก็จะมีทั้งกระดาษเงินกระดาษทองที่มีความหมายมงคลทั้งหมด แล้วก็ช่วยส่งเสริมในการที่จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ขจัดอุปสรรค การค้ารุ่งเรือง เฮงเฮงรวยรวยนะคะ ให้มีผู้คนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุน ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ทั้งหมดนี้อยู่ในชุดไหว้แก้ปีชงนะคะ เชอรี่ฟ้าประทานพรนั้นจัดตามแบบจีนโบราณทั้งหมดครบเซตไม่มีตกหล่นไม่ย่นไม่ย่ออะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ หนึ่งเซตนี้จะประกอบไปด้วยหงึ่งเตี๋ยนะคะ หงึ่งเตี๋ย ตัวกิม กุยหนังฮูนะคะ แล้วก็อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่เป็นกุยหนังฮู เปาอุ่งฮู แล้วก็ทุกหลังฮูนะคะ พร้อมกับโง่เสกโง่เสก โง่เสกจี้ก็คือเงินทั้งห้าแบบเนาะเงินทั้งห้าแบบของจีนนั่นเองนะคะ ทั้งหมดเนี่ยครบเซตเป็นชุดไหว้แก้ปีชง และคนที่ไม่ชงไหว้ได้ไหมนะคะ แนะนำว่าไหว้ได้ทุกปีนักษัตริย์เลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นปีมะแมเท่านั้น เพราะว่าเราไม่อาจสามารถรู้ได้ว่า ชีวิตของเราเนี่ยดำเนินไปอาจจะพบอุปสรรคนะคะ อาจจะเจอคนกลั่นแกล้งนะ หรืออาจจะอยากจะขอเสริมความเฮงก็สามารถที่จะไหว้ได้ทั้งหมด บางใครบางคนถ้าใครรู้สึกว่าติดขัดบางช่วง ก็สามารถที่จะไหว้และช่วยให้ก้าวข้ามได้อย่างง่ายดายและราบรื่นนะคะ หลักการไหว้นะเดี๋ยวเรามาดูกันหลักการไหว้ก็คือเป็นทั้งเซตแบบนี้เลยนะคะ เราจะอยู่ที่หน้าองค์ไทซวยเอียนะคะ เราจะไหว้ที่หน้าองค์ไทซวยเอีย องค์ไทซวยเอียเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งโชคชะตาประจำตัวของเรา เดี๋ยวทางเพจจะขึ้นอัลบั้มรูปที่เป็นเคยโพสต์เอาไว้เป็นไทซวยเอียประจำองค์ของประจำปีเกิดของแต่ละคนนะคะ ก็ถ้าใครไม่สะดวกไปศาลเจ้า สามารถที่จะนำรูปในนั้นแล้วมาอธิษฐานที่บ้านได้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานมั่นคงให้มั่น เสร็จแล้วนะคะเรานำกระดาษชุดนี้นะคะ ปัดตัวคนถ้าไปศาลเขาจะบอกปัดตัวเนาะคนจีนเรียกว่ากาลอนะคะ ปัดทั้งหมด สิบสอง ทีหัวจรดเท้ายาวไป หัวจรดเท้ายาวไป สิบสอง ที ใครมีคนช่วยปัดให้ปัดหมุนวนรอบตัวไปเลยนะคะ สิบสอง ทีเช่นกัน แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็นำกระดาษนี้ไปเผาเป็นอันเสร็จพิธี หากใครไปศาลเจ้านะคะ เขาบางศาลเจ้าก็อาจจะให้ตั้งรวมๆกันไว้ก่อน แล้วเขาจะรวบรวมกันไปเผาเนาะ ถ้าบ้านใครไม่สะดวกใครอยู่คอนโดนะ ก็สามารถที่จะใส่ถุงแล้วก็ทิ้งถังขยะได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถังขยะเขาก็จะเอาไปเผาอยู่ดีนั่นเองนะคะ หลักการง่ายๆเนาะ ช่วงนี้เป็น social distance ใครไม่สะดวกก็สามารถทำแบบนี้ได้เลย หรือผู้หลักผู้ใหญ่ไม่สะดวกที่จะไปไหว้ที่ศาลเจ้าเราสามารถทำให้ท่านได้นะคะ สั่งชุดนี้ไปแล้วก็ไปปัดตัวให้ท่าน สิบสอง ทีเช่นกัน แล้วก็ถือกระดาษชุดนี้ไปไหว้ ให้ท่านแทนท่านนะคะ ก็เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ ก็สะดวกได้เหมือนกันหรือใครที่ ไม่ได้อยู่นะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยหรือว่าอยู่ต่างประเทศอย่างที่บอกก็สามารถที่จะนำเสื้อผ้าของคนคนนั้นนะคะนำมาปัดถือเสื้อแล้วก็ปัดปัดอย่างนี้ สิบสอง ทีได้เหมือนกัน แล้วก็นำไปไหว้ให้เขานะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดได้เหมือนกันเลยนะคะ และถ้าใครไม่สะดวกนะคะ อย่างที่บอกปีนี้ฟ้าประทานพรนะคะ จัดไหว้แก้ชงให้เต็มเลย สาม วัดมังกรด้วยกันนะคะ มีอยู่หนึ่งวัดเหล่งในยีนะคะ ถือว่าเป็นหัวมังกร สองวัดเล่งฮกยี่นะคะ ถือว่าเป็นท้องของมังกรอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา และสามค่ะสุดท้ายก็คือวัดเล่งหัวยี่นะคะ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี สามมังกร และอันนั้นถือวัดอันนั้นถือเป็นวัดหางมังกรนะคะ ก็ถือว่า เป็นอันครบเปิดขุมทรัพย์มังกรนั่นเองนะคะ มีความเชื่อกันว่าถ้าไหว้ครบสามวัดนะคะ ก็จะเฮงเฮงรวยรวยเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองตลอดปีเลยนะคะ ฟ้าประทานพรก็เลยจัดไหว้ให้โดยที่ทุกคนไม่ต้องเดินทางไปเอง มีถวายธูปนะคะ แล้วก็ถวายเทียนคู่มังกรพร้อมกับชุดนี้ให้กับทุกท่านทั้งหมดสามชุดเลย สามชุดสามที่นะคะ ก็ใครไม่สะดวกเดินทาง ก็ให้ทางฟ้าประทานพรจัดให้ได้นะคะสำหรับเซตนี้นะคะ บอกราคากันนิดนึงสำหรับเซตนี้ใครอยากจะนำไปไหว้เองเซตนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถือไปไหว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ทางฟ้าประทานพรจัดไหว้ให้ทั้งสามวัดมังกรเลยนะ ชุดเล็กเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ชุดใหญ่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ชุดใหญ่ก็จะ อัพตามไปคือมี ธูปใหญ่ธูปมังกรใหญ่ แล้วก็เทียนใหญ่เนาะก็ตามกันไปก็คือราคานี้ต่อสามชุดแล้วนะคะ ชุดเล็กเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดใหญ่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับใครอยากจะนำไปไหว้เองได้ง่ายๆ ชุดนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมค่าจัดส่งแล้วนะคะ ใครสนใจนะ สั่งซื้อกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ กวนอิม Blessing นะคะ หรือมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเกี่ยวกับการไหว้แก้ปีชงอย่างไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ที่ ไลน์ แอท ไซน์ กวนอิม Blessing นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ